คุณหนูและนายน้อย ถ้าไม่เป็นการรบกวนมากก็อย่าลืมไปติดตามเพจผู้แปลเขาด้วยนะครับ
ฮึบฮึบช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยเฮ้ยมึงอย่าอู้ดิวะช่วยช่วยกันจะได้เสร็จเร็วๆกลับบ้านกูหิว โอ้ซุปแม่งโคตรอร่อยเลยว่ะ
ฝ่าบาท พาตัวมาแล้วพะยะค่ะ ข้ากำลังคิดว่าแกน่าจะต่อต้านข้าอีกสักหน่อยนะแต่แกดูสงบเสงี่ยมจังเลยนะ ข้าได้รับความพ่ายแพ้แล้วอีกไม่นานแม้แต่ทหารที่เหลืออยู่ก็คงไม่มีใครอยากจะเชื่อฟังข้า ช่างโชคร้าย ข้าไม่เหลือแม้กระทั่งสายเลือดหรืออำนาจใดๆอยู่เลย องค์จักรพรรดิเห็นได้ชัดว่าข้าประเมินท่านต่ำไป ข้าพ่ายแพ้อย่างสิ้นเชิง การที่ข้าเสียมารยาทมาจนถึงตอนนี้ข้าต้องกราบทูลขออภัยเป็นอย่างสูงพะยะค่ะ แกกล้าพูดกับเบื้องสูงแบบนี้ได้อย่างไรทั้งที่ตัวแกเองก็ยังถูกคุมตัวอยู่ <laughs> เอาหน้าเอาหน้าในครั้งนี้ชัยชนะก็เป็นของข้าแล้วนะแต่ถ้าพวกเราสู้รบกันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันบนพื้นที่ราบกว้างแล้วก็ดาริออสแกคิดว่ายังไงล่ะ ข้าชนะแน่นอน ข้าก็คิดแบบนั้น ข้าได้เรียนรู้หลายๆอย่างจากการทำสงครามครั้งนี้กับแกแล้วก็อย่างที่ข้าคาดไว้ ข้าก็แค่อยากจะเอาชนะเสด็จพ่อก็แค่นั้นล่ะ เอาเถอะข้าก็อยากจะพูดขอโทษแกอยู่หรอกแต่เรามาพูดเรื่องข้อตกลงสันติภาพกันดีกว่า ถ้างั้นข้าจะส่งมอบดินแดนทั้งหมดให้แก่องค์ฝ่าบาทคืนเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนได้โปรดละเว้นพวกลูกน้องในสังกัดของข้าด้วยได้โปรดช่วยละเว้นโทษให้พวกเขาด้วย แก ว่ายังไงนะ ไอ้เลวแกจะให้เรามองข้ามความผิดที่พวกแกก่อไว้งั้นเหรอหากโดนเนรเทศก็ไม่เป็นไร พวกเขาแค่ทำตามคำสั่งของข้าเท่านั้น ส่วนทหารรับจ้างคนอื่นๆกับหัวหน้าของข้ากรุณาตัดสินใจได้ตามใจชอบ จะนำไปประจานประชาชนหรือนำมาถวายให้แก่จักรพรรดิองค์กรก็ได้ ทำตามใจชอบได้เลย ก็ได้พวกทหารในสังกัดข้าจะไม่เอาเรื่องก็ได้ ฝ่าบาทแต่มีอย่างหนึ่งข้าเองก็มีเงื่อนไขให้เหมือนกัน ความสูญเสียที่จักรวรรดินี้ได้รับจากแกแล้วก็ชื่อเสียงบารมีของจักรวรรดิที่สูญเสียไปไม่รู้ต่ออีกเท่าไหร่ การที่จะยกโทษให้ลูกน้องของแกนั้นสำหรับหนึ่งหัวของแกแล้วมันไม่สามารถที่จะรองรับการรุมประชาทัณฑ์ของประชาชนนับ10 ล้านคนได้หรอก ถ้างั้น จะทำยังไง มาเป็นข้ารับใช้ของข้าซะ เฮ้ ฮะ ฟาบาทตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย <laughs> ข้าก็คิดนะว่าท่านนะไม่เหมือนคนทั่วไป แต่ก็คิดไม่ถึงเลยว่าจะมาไม้นี้ ให้คนอย่างข้ามาเป็นข้ารับใช้ผู้ที่สร้างความอับอายให้แก่บิดาของท่านในประวัติศาสตร์อะนะฟาบาทพูดจริงใช่ไหม มันแปลกขนาดนั้นเลยงั้นเหรอ จักรพรรดิองค์กรผู้ที่เอาแต่พ่ายแพ้สงครามเลมูเรียในปัจจุบันน่ะไม่เหลือภาพเงาในอดีตที่เคยเป็นประเทศที่แข็งแกร่ง ของทหารอีกแล้ว เพราะแบบนั้นข้าก็เลยคิดจะวางแผนเสริมกองทัพโดยการเชิญทหารนักรบชั้นยอดมาเพิ่มอีกสักหนึ่งคน แล้วก็มันเป็นปัญหาน่ะลำพังแค่กราฟิลที่มีไหวพริบเพียงคนเดียวที่จะสามารถรับหน้าที่บัญชากองทัพนับ 10,000 คนมันไม่ไหว และเมื่อเทียบกับทหารรับจ้างประสบการณ์การรบของทหารกองประจำการของข้าน่ะยังอ่อนด้อยอยู่ ในส่วนนั้นถ้าข้าจ่ายเป็นค่าตอบแทนที่องค์จักรพรรดิองค์กรไม่ยอมจ่ายไปล่ะเป็นไง จะมาล้อเล่นกับข้าแบบนี้มัน ข้าอาจจะเป็นแมลงในคาบสิงโตก็ได้นะ ข้าจริงจังนะ แล้วถ้าข้าตอบปฏิเสธล่ะ <laughs> ทั้งที่ข้ามอบเงื่อนไขที่แกน่าชอบให้แล้วแท้ๆแกเกลียดการถูกใส่ปลอกคอขนาดนั้นเลยเหรอ เข้าใจแล้ว <laughs> ดาริออส เมื่อกี้นี้แก บอกว่าตัวเองจะเป็นแมลงในคาบสิงโตใช่ไหม ดาริออส เลเวิร์ด แกน่ะ เวทมนต์สืบทอด แกรู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังพูดอยู่กับใคร Imperator เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พลังเวทมนต์จำนวนมหาศาลขนาดนี้ หายใจไม่ออก เวทมนต์ของไอเด็กนี่งั้นเหรอ เป็นแค่ไอเด็กน้อยแท้ๆทำไมถึงมีพลังอำนาจในปริมาณขนาดนี้ โอ้ เกือบไปแล้ว โอ้ ดาริออส ลูกน้องของแกน่ะ จะไม่ถูกเนรเทศ ข้าจะให้ที่ดินพร้อมกับความเป็นอยู่อย่างเหมาะสม และข้าตั้งใจว่าจะให้พวกเขาลงหลักปักฐาน ดินแดนของข้าน่ะ เป็นแห่งไหนก็เป็นถิ่นทุรกันดารจงไปบุกเบิกใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นซะ รู้ใช่ไหม หมายความว่ายังไง ถ้าเป็นแกแล้วก็คงจะเข้าใจสินะ ไอเด็กนี่ ตั้งแต่เราเริ่มโตเถียงกับมัน คอของเราก็ถูกสวมปลอกคอแล้ว โอ้ งั้นก็ตามนั้นนะ ตั้งแต่วันนี้ก็ฝากตัวด้วยนะ ดาริออส นี่นะเหรอ ลูกชายของเฮเดรียนที่สามครับ
อะไรนะองค์ฝ่าบาทชิงเปโรเนียกลับมาได้งั้นเหรออะไรกันจริงหรือเปล่านะเอาชนะไอ้เจ้าดาริออสนั่นได้งั้นเหรอพวกเขากลับมาในวันพรุ่งนี้ต้องเตรียมงานเลี้ยงฉลองแล้ว
เฮ้ยถ้าท่านเกรี้ยวกราดแบบนี้ข้างนอกจะได้ยินนะพะยะค่ะองค์ฝ่าบาท
ก็อีแค่เอาชนะประเทศเล็กๆแบบนั้นได้เราไม่เห็นจะรู้สึกดีใจเลยคนที่เหมาะสมคู่ควรกับการเป็นจักรพรรดิมากกว่าก็คือเราคนนี้เรานี่ละ
ถ้ามีอะไรก็สามารถติดตามผลงานของเราได้นะครับรับรองว่าอ่านทุกคอมเมนต์
ถ้าชอบผลงานดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราด้วยนะ